สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน ขอนำเสนอให้ชมกับที่ดินติดถนนค้าขายได้นะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่านอยู่อาศัยก็ได้ค้าขายก็ดี หรือจะทำเป็นบ้านสวนนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างๆเลยค่ะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างขนาด สามไร่ สี่สิบเอ็ดจุดหก ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ราคาเหมาแปลงค่ะ หนึ่งล้านสี่แสนบาทต่อรองได้ ค่าใช้จ่ายวันโอนผู้ขายออกให้ด้วยค่ะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องโถง ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้าน ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าพักได้เลยนะคะทุกท่าน ห่างจากวัดประมาณ ห้าร้อยสาม เมตรนะคะ และอยู่ใกล้ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ประมาณ แปดร้อยยี่สิบแปด เมตร ห่างจากครัวป้านิ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ห่างจากตลาดโพธาราม ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะทุกท่าน เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ สามไร่กว่า พร้อมมีบ้านพักด้วยนะคะ ถ้าเปิดค้าขายเป็นร้านค้าหน้าบ้านก็จะห่างไกลผู้คนไปนิดนะคะ แต่ถ้าเปิดเป็นกิจการอย่างอื่นที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้และอาจจะไปได้สวยค่ะ เพราะมีพื้นที่กว้างและอยู่ไม่ไกลจากตลาดด้วยนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามรายนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริงก่อนค่ะ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อย แอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ